คือบ่ดัง
พี่หนุ่มมาบอสออกไหม
บอสเปิดหรอปะ
อ่าลืมเปิดไมค์คุยนวม วันถูกไม่โทรศัพท์ เอาละบ่
มาเลยเลยมาเลย
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะแฟนคลับทุกคนคืนนี้เจ๊หงจะมาเปิดชุดแม่ครัวผัดผงกะหรี่ใส่หัวใจให้ทุกคนดูนะคะเรียกไปดูท่านกกระร่อนเรียนร่อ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 นแบบนี้ก็ทำได้นะคะ
ก๊อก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 
อุ้ยตายแล้วท่านผู้ชมคะสักครู่นะคะเดี๋ยวฉันกลับมาขออนุญาตไปชาร์จแบตแป๊บนึงแบตจะหมดแล้วค่ะลืมชาร์จแบตไปไปเจอกันใหม่นะคะ
ตั้งมาเลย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 
เว้ย เชิญ
สวัสดีครับเจ๊
ทำไมมาไม่บอกก่อนไม่บอกเจ๊ล่วงหน้าเพื่อเจ๊ติดธุระทุรังไร้ส่งไร้ส่ง
อ๋อ
เว้ย
ติดธุระ
จะมาจับหีเจ๊
ติดธุระหรือว่า
มึงยังบังกูบอกเลยมึงยังบังกว่ากู
ได้บางจอบอด
เปรต อย่ามาจับหีบอสนะ
ใช่ครับ
ไม่ฟังนะเจ๊
พอเออน้ำตาเกิด
เออเอาใหม่ เอาใหม่ซะหมดตัว เอาไปเรื่อง เรียกกันดูท่านกกระเรียนร่อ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 น แบบนี้ทำได้นะคะ แป๊บนึงนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาแป๊บนึงแบตหมดนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่อีกสักครู่นะคะบ๊ายบาย
เหตุคือคือพี่น้องเลย อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะครับรายได้ทั้งหมดหักค่าใช้จ่ายแล้วเราจะร่วม
ทำไมมาไม่พูดจะ
ทำบุญ กับพี่น้องที่อยู่ชายแดนนะครับผมและพี่พี่ทหารเด้อครับผมถือว่าร่วมทำบุญด้วยกันนะครับใครยังไม่ซื้อบัตรจองตั๋วกะฝากๆเด้อครับพี่น้องฝากซื้อบัตรจองตั๋วเด้อ
สามารถจอดของเจ๊นะเจ๊ไม่ชอบ ทำไมมาไม่บอกล่วงหน้าเผื่อเจ๊ติดธุระทุรังอยู่
จะมาติดธุระอะไรหรือว่าติดอะไรอยู่นะเจ๊ ฮะ
ไหนวันนี้เอาอะไรให้เจ๊ขอดูหน่อยสิ
นี่
อุ้ย
แก้วมังกรแก้วมังกร
ได้ มังกรมาฝาก
เอาไม่ไม่ใช่ยาสีฟันหรอ
ฮะ เพราะมีหนังที่พ่อกับเปลี่ยนเป็นแก้วมังกร
เอาหนังที่เอามาให้ก็ได้มันจะได้หากันเด็ก
เดี๋ยวได้อยู่ลุงก็ได้ครับ
โอเค
เอาแก้วมังกรก่อนเพราะว่าคือเม็ดเยอะ
อ่ะ
นี่ เอาหมากเอาเอาหมาก
แล้วมันตอบว่าอะไรอ่ะแม่เพราะบทมันเป็นบทผ่าปากเหม็น
ก็ว่าไปกับท่านทาไป
โอเค
เป็นต้อไปเลย
กินแล้วจะได้ร่างกายสดชื่นปากหอมขาวแล้วจุ๊บไหมมันมันเขาจุ๊บได้แบบนี้ มันว่าเกี่ยวกับอะไรได้แบบ
อ่ะถ้าอย่างนั้นเอาสินเดนให้นัดเตรียมมาให้
ใช่มันมีบทที่ว่าจุ๊บไหม
โอเค งั้นเอาเอา
เนื้อเปลี่ยนบทจุ๊บนะ
เอางั้นเอาอันนี้ให้ ฟุก
เออเดี๋ยวไม่ลึกไปเดี๋ยว
พวก เอา
สินเดน
พี่บ่าวตัวบอกนัตตี้เอาฟินเดนมาด้วย
ไม่สวย
ตอนนี้
ฮะ
ตัวบอกนัตตี้เอายาสีฟันฟิลิปมาหน่อย
สวัสดีรอในกลุ่มแล้วจ้าขอบพระคุณครับตอนนี้ในกลุ่ม
โอเค ไหนวันนี้เอาอะไรไหม
แล้วครับผม
นี่ไง ยาสีฟันฟินเดน เห็นบอกว่าเจ๊ปากเหม็น มารอบก่อน
เหม็น เหม็นแล้วจูบไหมล่ะ
สิมา
อ้าว อ้าวอย่านะ อ้าวอย่าทำเจ๊
อยู่ไหมครับเจ๊ของใครมาเจ๊
ไปต้นก่อน
เจ๊
แป๊บนึงโอเค
เจ๊
ให้เบิ่งแบบว่าคักนี่พี่น้องถือได้คอยนี่ละถือได้
เจ๊ครับเจ๊
เบิ่งนี่
เจอจ้า
โอ้ วันนี้เจ๊แต่งตัวสวยมากเลยครับเนี่ย
ว้าวเสียวเลยเจ๊
ขอบคุณนะ
เดี๋ยววันนี้พวกเรามีของมาเซอร์ไพรส์ให้เจ๊ครับ พวกเรามีของมาให้
วันนี้เจ๊ได้อะไรนะ
ได้
นี่เลย ชอบไหม
เจ๊จะได้ใช้ตอนถ้านกเรียงเริงระบำไงครับเจ๊
ใส่ว่าเลยใส่ว่าเลย
ใส่นะอุ้ย
มันจะดีหรือเปล่านี่
โอ้ เข้ากับเจ๊มาก
หันหลังหันหลังหมุนตัวรอบหนึ่งวัดหมุนตัวรอบหนึ่งครับ
อุ้ย จริงเหรอ
หน้าหันหน้าหันมา
เนี่ยจะไม่หมดเจ๊ นี่มีดีด้วยเจ๊ครับเจ๊
อ่า
อ่าโอ้ยเจ๊ผมเสียวเลย
โอ้
โอ้เสียวเลยเจ๊
ได้เห็นแล้วรู้สึกมีอารมณ์ทางเพศ
เอาปุ๊บปุ๊บให้
เวลาบ่บดบ่กล้องสำบายแฮงนั่นแต่
ที่เจ๊ชอบ
ขอบคุณนะ
มึงว่ากูเพชรเยอะเหรอวะนะ
ฮะ
มึงว่ากูเพชรเยอะเหรอ
นี่เธอว่าฉันเมียเยอะหรอ
เจ๊ อันนี้ของเอาของมาผมตอนนี้ผมไม่ไหวเลยเจ๊เดี๋ยวผมมัดเชือกเอาเลยไปเจ๊
โอ้ย
มาเจ๊
อย่าทำไม่เอากลัว
เจ๊มาเลย
เออเออเสียงอะไรเจ๊เออ
หรือว่าเสียงข้างห้องหรือเปล่า
ใช่เหรอเจ๊
ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอก
เขาต่อเจ๊
เอาต่อเราไม่มีอะไรหรอก
โอ้ย
เจ๊เจ๊
เจ๊ฟิวเลยเจ๊
เออเออเดี๋ยวเจ๊
ว้า
โอ้โห เจ๊หง
ใครวะเนี่ย
โอ้ นัดผู้ชายมาต้องสองคนเลยเหรอ
เจ๊นัดซ้อมเหรอสงสัย เจ๊อยากลองซ้อมสามแล้วพวกพี่ล่ะอยากลองไหม
เฮ้ยน้องมันจะดีเหรอจะดีนะแล้วเจ๊
จะดีไหมวะ
จะไหวไหม เดเบ
เออ
เจ๊อย่าทำเจ๊
เฮ้ย
อย่า
เจ๊
เอาไหม
เจ๊เดี๋ยวเจ๊
อย่า
เอาไหม
เดี๋ยวเจ๊
ไหวหรือเปล่านะ
เจ๊ เจ๊ เจ๊
ไหวหรือเปล่า
เจ๊เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนอย่าเป่า
ไอ้คนดักมัน
มึงอย่าเป่ามาที่ไหนปากกันนี่กันไหน ให้กูไปก่อนละก พื่อนมึงเหรอทำไมเด้อ อย่าโอ้
เจ๊อย่าเจ๊
เจ๊ เดี๋ยวเจ๊
ไม่เอา
เจ๊
ได้ไหมเจ๊
เร็วเร็ว
เอา
ไปสิจะลงเจ๊เจ๊
เพลง
สืบพันธุ์สืบพันธุ์เลยพร้อมกันเลย
สุดเสียวมาก
แล้ว
ซื้อบัตรจองตั๋วเด้อครับพี่น้องรีบๆซื้อบัตรจองตั๋วนะครับผม
มันเป็นเพลงสืบพันธุ์
ใครที่ยังไม่ซื้อบัตรจองตั๋วก็รีบๆนะครับ
ต้องส่งสิมาเรามาสืบพันธุ์
สนับสนุนใจกันพี่น้องถือว่าร่วมทำบุญด้วยกันนะครับผม
อย่า
น่ารักอยู่นะ
มาเรามาสืบพันธุ์กัน โอ้เพียงมาสืบพันธุ์ในช่วงเวลาที่แสน
ตามจังหวะ สองทางเบสซับกันเหนือ ซับเปอร์มาดูอันนี้ ตามจังหวะดนตรีเบิ้ง กำลังตึงกำลังตึงไปรอมาเฝ้าซื้อบัตรจองตั๋วครับผู้ใดบ้านซื้อบัตรจองตั๋วมาเฝ้าคิงซื้อเลย อี พีที่ห้าเอ็ดที่มาร่วมทำบุญเหมือนกันครับพี่น้อง จิ้มลิงก์ทักไปที่กลุ่มเลยนะครับผมผู้ใดบ้านซื้อบัตรจอง ครับบอกเลยว่าผมเฝ้าผู้ใดผู้ใดเพิ่ง อี พีนี่ถือว่าพลาดเนี่ยครับผม ซื้อละจ้าใครที่ซื้อก็ขอบพระคุณครับขอให้ได้บุญหลายๆเด้อครับพี่น้อง ให้ขึ้นมาเท่าเท่าไหร่ก็ขอให้ได้ขึ้นไปร้อยเท่าพันเท่าล้านเท่าเด้อครับผม ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญครับพี่น้อง ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแนวบดีออกไปเด้อ เจอกันในกลุ่มนะครับคืนนี้ อี พี ที่ห้าสิบเอ็ดนะครับผมพี่น้อง วันนี้เราอาจจะเล่นเร็วหน่อยนะครับผม ที่หงเล่ากันคือคือนะ รีบๆซื้อบัตรจองตั๋วนะครับมาซื้อบัตรเด้อพี่น้อง รีบๆซื้อบัตรเลยนะครับของพวกพี่กี้กับกำลังล่ะ ผ้ายางมาบังก็แต่งตัวกันครับ แต่งตัวก็บ่แม่นสบาย กำลังกำลังนะครับเพราะว่าวันนี้เล่นเร็ว เล่นเร็วนะครับวันนี้ก็เลย ขอฝ้าวพี่น้อง เชื่อเฮ้ย เรียนอยากแต่งหรือเปล่านะ โอ้กันว่าอยู่บ่เรียนกันดอกบ่ต้องแต่งแต่งก็บ่แต่งก็ได้ เป็นคือเก่าหั่นล่ะ เปียงเปียงเปียงอันนี่เพิ่นนี่ซื่อ ผมเจ้าแข็งอยู่แล้วเจ้าจัดทรงเลย เพราะเจ้าบ่ค่อยมักสารอยู่แล้ว เจ้าสารเอาเลย วันนี้อันพลจัตวาหญิงนะครับคนนี้ โอ้ยพลจัตวา ไอ้ซื้อกับเงี้ยวหยอดล่ะ ลอง
อยากใจน้องก็บอกต้องเป็นแฟนกัน
บ่ต้องเซ็นเซอร์
นะครับ เอากูตอบยูรีพร้อมแล้ว พร้อมแล้ว
ฟังจนเสร็จ
ว่าเส้นกัน ก็ยังมากันดิ